าทักทายสบายดีพี่น้องเมืเม่อสุกุสุคนนอมาพบกับสามารถแสนแนลวันนี้สามารถจะพาทุกคนมาเลาะเบิ้งภาพบรรยากาศอยู่ที่หาดดอนจันท์หรือว่าแคมป์ของสวนเจ้าอนุวงศ์นั่นเองเนาะ๋ยวนี้ปัจจุบันนี้บอมาดก็อยู่เขตบริเวณสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะล้วก็จะพาทุกคนไปเลาะเบิงทางหาดดอนจันทร์เลยค่ะจะไปเบิ้งทางฟังไทยแล้วก็ฟังลาวนาะว่าเป็นอะไรเนาะ ว่าสิมีความแตกต่างจากเมื่อก่อนไปเป็นอะไรตอนนี้ก็จะเป็นตอนสวยๆตอน12โมงแวทุกคนก็คือพร้อมแล้วก็พร้อมแลวก็จะปลาทุกคนไปพร้อมกันเลยนะทุกคนว่าสิมีความสวยงามหรือว่ามีควมแตกต่างจากเมื่อก่อนไปเป็นอะไรนะทุกคนไปพร้อมรับสมงภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลย เออปัจจุบันนี้ก็จะประ,ประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็จะมีตอนสวยก็จะมีรถเที่ยวอย่างต่างๆเนาะภายในเส้นนี้เนาะแต่ถ้าได้เป็นในเมื่อก่อนก็จะเป็นแนวนี้แต่ว่าถ้าฮอดประมาณค่ายแดดประมาณ3โมงเนาะ3โมง -4 โมงก็จะมีการตันเส้นทางแลวก็ผู้ให้คนเที่ยวเส้นทางนี้ก็จะเป็นวันนี้จะเป็นบ่อนศู์ออกกําลังกายเนาะหรือว่าการเดินเล่น กออกกาลังกายอะไรเน,น,นะทุกคนแต่คือเป็นส่วนที่แล้วก็มีคนหลากหลายมาออกกาลังกายมารับชมวิวอยู่นี่เนาะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือว่ามีสถานการณ์แบบสไตล์แบบโควิด19บเ้ามายอย่างเปิดกะปิดเนาะบได้เปิดแต่เปิดกะ,บ,ะ, 3, 4, 4, ะบ,กบบได้ตันทางเนาะสามหาสีโมงเย่ยงนาะเปิดกะบบได้ตันทางส่วนรถก็จะเที่ยวแบบปกติแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ฮอก่ขี่รถมาไกลสีหอดหูปั้นของเจ้าอนุงวงศ์นะทุกคนก็คือจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็คือว่าเน,นี่ยโบซูมีคนส่วนนี้กับบไร้มีอย่างเนาะก็คือเพื่อนอรับอให้คนมาเล่นซุมโบจุ่มกันหลายนะทุกคนเนาะก็คือว่าสถานการณ์โควิดเป็นอย่างต่างต่างเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ะม,มาจะพาทุกคนลงไปเบิง ภาพบรรยากาศอยู่ที่ดานลุมเนาะว่าเพิ่นจิเพื่อเห็นเพิ่นมีการดุดไปอย่างต่างๆเนาะน่าจะเฮ็ดเป็นการ,กรเกษตรเนาะทุกคนเนาะคืออาจจะปลูกสาลีหรือว่าอย่างต่างๆเนาะพืชพันธุ์อย่างต่งตงางๆเนาะเพิ่นก็จะมีการดุดไปพุ่นบักมายพุ่นลทุกคนแล้วพอมาก็จะพาทุกคนไปเบิ่งอีกมุมนึงเนาะแล้วก็ไปเบิ่งน้ำของแล้วก็ฟังไทยแล้วก็ฟังลาวเนาะว่าเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวไปคาับชมนํำกันเลยทุกคนนี่เราทุกคนเนาะเดยนี้เราการลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนส่วนการตันน้้าตอนนี้ก็เป็นน้ำของที่เมื่อก่อนมันจะน้ำทั่วมาเนาะทุกคนแล้ตัวนี้เป็นน้ำเก็บแบบว่าจุดจุดที่แอนน้ำน้ำเก็บในอย่างนั้นนะแล้วมันไหลคืนไปหราได้นะแล้ะมันมีมีหนองใชไปมจะเป็นแคมอย่างนั้น มนองแล้วก็จะมีคนมาซิกเ็ดอย่างนั่แล้วเพื่อตอฟ้าอย่างไรลากหลายเลยทุกคนในนี้เพป็นจะเฮ็ดเส้นทางเนาะทุกคนเนาะในเส้นทางแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นดุดเป็นส่วนแบบนี้เนาะมันจะดุดเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนก็น่าจะปลูกในได้ระยะใดระยะหนึ่งเนาะถ้าห่อนำฝนอย่างมันกับปลูกอะได้ันทุกคนเนาะน้ำน้ำของมันจะท่วมเลยแถวนี้เมื่อแต่ เดี๋ยวนี้ฮนเป็นยามแห้งนะทุกคนเนาะก็คือก้าวเข้าสู่จะเป็นฤดูหนาวกันแล้วเนาะอยู่ที่สยูเที่ลาวเฮาเนาะแล้วก็เป็นยามที่ประชาชนลาวต้องมีการเตรียมอ่าเตรียมเดี๋ยวนี้ทุกคนเนาะเตรียมสวนเตรียมที่จะเฮ็ดสวนเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดปลูกผลผปลูกอย่างต่างๆ,ๆเนาะก็คือเป็นฤดูหนาวมันจะปลูกได้ดี ปลูกแล้กับพืชมันจะออกได้ดีกว่าทุกระดูเลยทุกคนโดยการที่ปลูกพืชอยู่ในเขตบริเวณนี้ก็อาศัยแม่น้ำของเราทุกคนเนาะ นำของที่จะเอาน้ำดูดจากน้ำของมาใส่โดสว่วนอย่างต่างๆนงนเนาะ, <c oughs> ะทุกคนเนาะก็คือจะไห้ใส่ปั๊มเนาะใส่ปั๊มหรือว่าเป็นจักรทีท่อยู่ในงานใแบบนี้นเนาะ,ะทุกคนเนาะก็คือเพิ่นจะดูดจากน้ำของไปขึ้นไปโดสว่วนเนะาะทุกคนเนาะในนี้เพิ่นก็นมีการกะเกียมอย่างต่างๆเนาะเพื่อจะถ้าเพิ่นเาอาผลลักธ์อย่างเข้ามาแล้วก็ ถ้ามันออกอย่างน้อยหนึ่งคนอยากจะเอามาโคดส่วนเนาะทีนี้เพื่อนก็มีรถดุดอย่างต่างๆมาเคี่ยมพื้นที่ไว้เนาะเพื่อจะปลูกฝังเนาะทุกคนแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะก็คือเ้องมาแต่พู่นเนาะมาพู่นเนาะอันนี้จะเป็นเขตบริเวณอันนี้จะเป็นหาดจอมจันเนาะจอมจันพระเลศเนาะตึกอยู่ทางพุ่นเนาะแล้วก็ทางพุ่นก็จะเป็นโฮงแฮมแลนด์มาเนาะทุกคน เดี๋ยววันนึ่งทางมมาทองจากนี้ผมาจจะพาทุกคนไปเบิ้งเนาะแล้วก็ทางฝั่งนั้นเนาะทุกคนฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะประเทศไทยอยู่ทางนั้นเลยแล้วทางนี้เป็นลาวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขามาเลาะเบิง้งรอบๆแถวนี้ว่าเป็นแนวไรกันเนาะทุกคนเนาะนี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นขอบเขตบริเวณเพื่อนฝักเสาในการที่จะมาเฮ็ดสวนอยู่ในอ่า ทขตห่านนอนจันนี่เราทุกคนเนาะคือเิ่นจะเป็นผู้ที่จะมาบุกเบิกการแถวหานนอลจันนี่เอนาะพิ่นก็มีบอนสถานที่พักเสาอยู่ฮะทุกคนทางพุ่นก็จะเป็นทางที่เฮามาเราทุกคนเนาะแล้วก็จะมีกระท่อมเนาะหนาฮักหนาฮักแบบนี้เราทุกคนเนาะอยู่ทางฝั่งเราฮาทางพุ่นก็จะเป็นศูนย์ที่ทานค่าอย่างต่างๆเนาะศูนย์อาหารอย่างต่างๆางอยู่ที่หานนอลจันทร์ เดี๋ยวนี้เพื่อนจิเปิดเลยเพิ่อนเนาะเดี๋ยวเพื่องว่าจะพาทุกคนไปเลาะเบิงอยู่ซันอยู่อันเทิงกุนาร์ทกคนเนาะว่าเป็นแนวไหนเนาะห้างห้านแถวนั้นว่าเพื่อนสีได้เปิดบ่เนาะเพราะว่าช่วงโควิดมาอย่างกะหรือว่าอะไรส่วนหลายมันจะมีเปิดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ารัฐบาลียังเพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งการมาเป็นอนาเนาะว่าห้านอาหารมันสีได้เปิดเนาะแต่เดี๋ยวนี้กะ้านค่าอย่างิ่นกะ โอเคนโะยบายให้เปิดได้เนะาะแต่ว่าต้องมีมาตรการโดยเดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นมาจากหาดดอนจันทร์นนะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะพาทุกคนไปต่อเนาะว่าเป็นอะไร่นนี้นเนาะก็คือเขาจะมาเบิงบอนศูนย์การค้าหรือห้านอาหารห้างห้าน,านแถวนี้นะทุกคนว่าเป็นอะไรแถวนี้ก็เงียบเงาเลยทุกคนบม่มีใครมาขายเครื่องเลยแถวนี้เนาะ ก็คือวอนนี้เนาทุกคนเนาะก็คือเป็นเขตที่เงียบเงาเลยอยู่นี่เนาะเป็นห้างห้านี่เองเนาะที่เ่นมาเฮ็ดห้านอาหารแล้วอการกินชมวิวอยู่ในแคมป์ของแห่งนี้เนาะทุกคนก็จะเงียบๆประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเบิ่งไปนากันว่าเป็นเ่าใดนตันเองเนาะทุกคนแล้วเขาก็จะพาทุกคนเลาะไปจนฮอดโพงแคมป์แลนด์มาร์กนั่นเนองเนาะทุกคน ก็ถือว่าเป็นองแรมที่ใหญ่และก็สูงอยู่ในสซบุปโปลาหอกาวาไรเนาะถ้าจึ้งภูพิษจะเป็นอันดับอันดับซีเนาะทุกคนเนาะอันดับซีที่เป็นตึกที่สูงที่สุดถ้าดอนจันก็จะเป็นอันดับห้าเนาะองแรมแลนด์มากจะสูงกว่าน้อยนึงเนาะแต่เหาก็ถ้าจึ้งภูพิษก็จะประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะแต่น่าจะแม่นอยู่เนาะทุกคนส่วนอ่าตัวนี้เนาะมาเบิงึงตัวนี้กันเลย นี่ก็จะเป็นแบบเงียบเงียบเงาเงาเนาะเหมือนตึกห้างอย่างประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเงียบจิตโบมีอย่างเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาทุกคนเนาะไปเปิ่งภาพบรรยากาศเส้นทางเนาะที่จะจนกลัวจนหอดองแฮมแลนด์มากเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็อยูนี้ก็เลยทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นโฮงแฮมดอนจัดปลาเลนเองเนาะที่มีความสูงจะถือว่าโบแพรโฮงแฮมใดๆเนาะถือว่าสุดยอดเลยตัวนี้แล้ก็จะไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าสดชื่นแจ่มใสดีนะทุกคนก็คือมีแดดออกอ่อนๆแบบนี้เนาะแล้วก็มีรถเที่ยวอย่างประมาณนี้ ส่วนขอบเขตบริเวณนี้เนาะทุกคนก็คือเป็นขอบเขตบริเวณเฮื่อพักเสาของผู้แทนเนาะทุกคนก็คือจะเป็นช่วงที่ประสมมีการประสมเพม่อนกับทีให้ผู้แทนแต่ละประเทศเนาะที่เข้ามาพักเสายูดเขตนี้เนาะทุกคนเนาะคือจะเป็นเฮื่อเนานะแต่ละหลักแต่ละหลังเลยทุกคนเพื่อจะได้รับการโอดขายอย่างต่างาเนาะ นี่เลยเนาะทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้เขาหอดฮงแฮมต่อหน้าทางเข้าฮงแฮมแลนด์มาร์คริเวอร์ไซด์เนาะคือว่าเป็นฮงแฮมระดับ5ดาวเลยทุกคนอย่างนี้เนาะคือว่าฮงแฮมอ๋อใหญ่ขนาดเลยทุกคน ทางนี้ตึกนี้ก็บปักสูงๆเนาะแต่ตึกนี้ก็บบ้าสูงแต่มันเชื่อมต่อหาก,กันเนาะทุกคนก็คือในก็จะเป็นฮองแฮมแล้วก็เป็นการจัดงานนี่อย่างต่างๆเนาะส่วนจัดงานมิสยูนิเวิร์สนี่ยังก็อยู่ในนี้เหมือนเนาะทุกคนทางฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยแล้วก็แในน้ำแของเนาะกับน้ำอาจจะคุนค้นๆได้หน่อยนึงเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะได้ลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนมาคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมมาได้เนาะ Okay, bye bye